งานวันนี้นะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้โชว์นะคะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ Fingers Cross ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกันเลยเหมือนบิวเลยก็คือแบบตื่นเต้นมากวันนี้ สุดท้ายก็คือแบบว่าพวกเรา 6 คนก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากันจนถึงรอบ final แล้ว แล้วก็ได้มาจนถึง 3 คนสุดท้ายนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ นี่ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพี่ๆด้วย แล้วก็เป็น stage สุดท้ายที่ตัดสินพวกเราด้วยเพราะเราก็อยู่กันมานาน จนแบบว่าได้ member จริงๆ ก็ผูกพันกับทุกคนมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
หายเหนื่อยไหมครับหลังจากโชว์ไปแล้ว
โอ้โหเรียกว่าโล่งดีกว่า ปลดปล่อยออกไปให้หมดแล้วค่ะจากโชว์ stage สุดท้ายที่ได้โชว์ไป
คิดจะเป็นเสียงบอกสังคมให้ยังไงบ้าง
ก็ในฐานะไอดอลนะคะ เราแบบสิ่งสำคัญก็คือการแบบทำเพลงเนาะเราบอกเล่าผ่านการร้องเพลงและบอกเล่าผ่านเนื้อเพลงของเรานะคะ ยังไงก็ ในการรณรงค์หรือว่าช่วยเหลือสังคมเนี่ยเราก็จะ มีเป้าหมายที่จะต้องการทำผ่านสิ่งเหล่านี้ค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
หลังจากน้องๆรุ่นเดิมเสร็จแล้วเนี่ยน้องๆใหม่ต้องทำเพลงเลยไหมครับหรือว่าอยาก
เป็น
อะไร
ต้องทำเพลงเลยไหมต่อไป
ก็มีเตรียม
ซิงต่อไปที่ปล่อยจะเป็นของเรา
ใช่ค่ะ แต่ว่าซิงเกิลต่อไปก็น่าจะเป็นของ member รุ่นเก่าก่อน เพราะว่าได้มีการอัดไว้แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับโปรเจกต์ต่อๆไปก็คือมีแน่นอนค่ะ แล้วก็มีเพลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
แนวเพลงก็คือเหมือนเดิม
จริงๆ วงของเราแบบแนวเพลงหลากหลายมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าสิ่งที่ออกมาแต่ละเพลงก็งง <laughs> งงแบบมีทุกแนวใช่ อยากให้ติดตามกันนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีแผนทำอะไรในอนาคตบ้างครับ
ก็ในอนาคตของเรานะคะ ตอนนี้หมด spoil ได้ไหมอะ
เฮ้ย เล็กๆ
เล็กๆ ก็เดี๋ยวเราจะมีซิงเกิลพิเศษ เดี๋ยวจะได้ทุกคนก็จะได้ชมกันค่ะ เป็นซิงเกิลพิเศษโดยมีเรา member 4คนก่อน แต่ว่าซิงเกิลต่อไปนะคะ ก็จะมี member ทั้ง 7 คน คือทุกคนจะได้เห็นความน่ารักของพวกเราแน่นอนค่ะ spoil แค่นี้ spoil แค่นี้
แล้วนอกจากนี้นะคะก็จริงๆแล้วเรามี plan อีกเยอะมากที่แบบว่าพูดไม่ได้จริงๆก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ คือเราเนี่ยมี plan ที่โอ้ Fingers Cross จะไปสู่อวกาศจริงอะค่ะ <laughs> ค่ะก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ฝากผลงานเลยครับ
พี่หยกเลยถนัด
<laughs>
ก็ โอเค <laughs> ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะที่ Facebook IG Twitter แล้วก็ Youtube นะคะ โดยการ search คำว่า fingercross.official ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มี MV เพลง อยู่ในYouTube Fingers Cross Official ด้วยนะคะ แล้วก็ รายการ DREAM CHASER ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็ทุกคนก็จะสามารถเรียนรู้น้องๆ ทุกคน เรียนรู้ทำความรู้จักทุกๆคนได้นะคะ ก็จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงก็ไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ